เนี่ย รุ่นได้แผ่นดินไทยกลับคืนมา กลับคืนมาไม่ใช่น้อย นะ ดังนั้นควรจะภูมิใจเจ้าของ มาแล้วต้องพัฒนาใช่ไหม พัฒนาอะไรให้เกิดความมั่นคง ความมั่นคงก็คือถนนหนทางถึงเป้าหมาย นะดังนั้นตอนนี้ถนนเนี่ยเราจะต้องทำ เราให้ทหารทำทหารก็ไปรบเข้าใจไหมเขาไปเอาคืนมา เราเป็นคนไปทำถนนให้เขาสะดวกขึ้น เข้าใจไหม เออถ้าเป็นคนไทยต้องเอาคนละคันรถ ใครเป็นคนไทยบ้างยกมือ ใครอยากได้ผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมาบ้าง เออเดี๋ยวนับก่อนนับก่อน เออ นับก่อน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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนไม่ยกมือไม่ใช่คนไทยนะ อ๋อ นับทั้งหมดนะ ตอนนี้เป็นคนไทยแล้วทำไงจะพัฒนาอะไรคำว่าพัฒนา เราต้อง คำว่าชายแดนใช่ไหม เราต้องทำถนนไปถึงชายแดนเรา ติดหลักเขตเลย ถนนทำแล้วต้องเทปูน ตอนนี้อาตมาเมื่อกี้คนไทยทุกคนนับไปเลยเยอะกันนะ เราเราคิดดูว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำ ถึงมีเงินหมื่นล้านก็ไม่ได้ทำนะ ก็จะทำยังไงเขาไม่ทำ นะใช่ไหมเหมือนอย่างเดินสามห้าศูนย์เนี่ย รบกันลำบากมาก ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ถนนโยมก็ไปขึ้นไปบรรยากาศสวยมาก เมื่อวานเลยยกพระพุทธรูปขึ้น เพื่อเขาเรียกพระ นำทหารเพื่อความมั่นคง ตรงไหนจะมีพุทธรูปไว้ แทนองค์พระไป เมื่อคืนนี้ก็ยังอยู่ที่นู่นอยู่ฮะ เช้ามาจากกรุงเทพ เที่ยงไปสุรินทร์ฮะ ตีสามกลับคืนมาที่นี้ นี่กลับมามาอะไรไหม มาชักชวนญาติโยม เออทำถนนเอาอธิปไตยของชาติ